อ่า มาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องณิชามาเลยสไลเดอร์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ ที่ อยู่ที่วาดา
อยู่ที่คอนโด อ่าไหลลงมาเลยค่ะ
อยู่ที่ดาวโล
อ่าลื่นให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> ติดก้นเหรอ อ่าไปอีกรอบนึงแล้ว เอ๊ะ อันนี้ชาอ๋อ เราต้องจับตรงนั้นด้วย อันนั้นคืออะไรคะน่ะ
ที่โลก
ที่จับโยกอ๋อ
ชายที่ตักโลก
อ่ะเร็วๆ เตรียมตัว one two three อ่ากดอกลงมาเลย <laughs> ไหลแรงเหรอ รอบนี้ไหลแรงเหรอคะ อ่ะอีกรอบนึง
เราที่กลับบ้านแล้วเนาะ
จ้ากลับบ้านแล้วค่ะ
ป้าที่ทำน้ำตรงไหนอะ
มาไหลลงมาอีกรอบนึงค่ะ
ไม่รอบอ่ะ
<laughs> ต้องระวังด้วยนะคะ
อ่า
อ่า ลื่นเลย ไหลไหมอ้าวโอเค
บาย
นิชา bye bye ก่อนลูก
บายบาย
อาหันมา bye bye ดีๆ bye bye นะคะ
บาย